สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องเภา เต่าทองผ้าท่านผู้ชมมากินก้อยครับ ก้อยขมๆครับ ผมอำลำมากินนำกันครับ นี่ครับ นี่ ร้อยเลือดพร้อมครับร้อยเลือดเลยมักร้อยเลือดครับ โอ้ผม ครับ สุดยอดเลยครับ
เป็นอะไร
เทียมครับ
กัดบักพริกมันเผ็ดไปเลย
กินกับข้าวเหนียวครับเดี๋ยว จำน้ำเลือดครับ
เขาก็บ่ได้ติ อดเอาตัวอยากออกเนาะมันก็เป็นตาแซ่บ
สุดยอดความแซ่บเลยครับผมอำลำดีครับ ตับครับตับ ตอนนี้ไงครับตับ ตับหวาน
อืมออกกำลังกาย ค่อยร้อยถ่ายรูปเจ้าลง ลงได้ร้อยหนึ่งแล้วบ่หยังบ่เดียวเนาะ เอาปานนี้แหละมันต้องร้อยถ่ายเอามันจังได้ เจ้าของเฮ็ดเอามันบ่ได้ หนาวไป
มาครับมา แซ่บๆน้องกันครับนี่คำยังไงครับ
ลง ลงเลี้ยว หวยมดแดงแกเบิ่งดู